เป็นฟังคือ
สวัสดีครับพี่น้อง
ไปแล้วเหงามันโค้งอ่ะ
ก่อนกลับครับผมมื้อนี้ จัดครับผม
เอาจนได้แล้วชนชนเอา
แซ่บคักครับผมมื้อนี้วันสุดท้ายครับผมก่อนเดินทางกลับบ้าน จัดไปพี่น้อง
เป็นกระยาง ยกไม้ยาง
ครับผมพ่อใหญ่ครับผมพ่อใหญ่ จัดครับ
โอ้ไปกินดู กระบี่เวมบักนั้นคนเลย
เนี่ยอันหัวที่ กันนี้นี่ฉันอะไรเหรอ
คักครับผม มื้อนี้
มีลูกชิ้น
โอ้ย
เนี่ย
หนัก
ไป
จัดไป
เอาเนาะได้เปล่า
เนื้อควายพี่น้อง
ไป ปั๊มนะ จังปั๊ม
มีแต่ไทยบ้านครับผมอยู่นี่
ครับก่อน
สวยงามกันครับผม
ได้ยางพันมาเยอะ ตอนไหนอ่ะ
นี่จะมาญาติไอ้ ปั๊ม
เนื้อสดๆเลยครับ
รับเนี่ยเลย เอา ผักไอ้ลูกเหรอ
ล้นไว้เนี่ยเพื่อนอาจารย์ไปแต่ล้นไว้
เออยางเลยนะ
เนี่ยล้นไปเนี่ยปักเนี่ย
ปักนะ
มันบ่อื่น
นี่อย่างนี้นะ
เอาอันนั้นต้องบอกว่ากินดีด้วย
เนี่ยมาล้นเอานี้ ยางเซฟตาย
อันนี้นี่ปักได้เนี่ย
เออพูดแต่ยางมาเซฟซะนะ
บรรยากาศแบบนี้บ่ได้มีบ่อยๆครับผม เมื่อนานเจอกันครับ
เอาสิขึ้นมา
จัดไปครับผม
ใส่หันบ้าน
คักตายพี่น้อง นี่ครับผม มีงานกระซอยกันครับ กลับมา มือนี้ก็สองมือครับผมแล้วก็เดินทางกลับคือเก่าครับ นานๆเจอกันทีครับผม
ขนมเทียนเหรอ ทำขนมเทียนด้วยเหรอ
แต่ผู้ชายล้วนๆนะพี่น้อง การทำแรกครับผม ถึงเวลากินก็กินครับผมถึงเวลาเฮ็ดก็เฮ็ดครับ ของแท้ครับผมของแท้ กลับบ้านครับผมเจอกันแน่นอนครับผมวันนี้ขอ จวดก่อนเด้อพี่น้องแล้วเจอกันครับผม
ไอ้ไหนตัว